เอาละครับ มันก็เป็นธรรมเนียมของนักข่าวนะนักข่าวสายสภาเขาก็จะ
ใช่ค่ะ
คิดตั้งฉายาให้กับสภาคนในสภาประจำปี
ค่ะ
นักข่าวสายทำเนียบเขาก็จะคิดฉายาตั้งฉายาให้กับ
รัฐบาลรัฐมนตรี
ทำเนียบและคนในทำเนียบประจำปี
ใช่ค่ะ
สภาเขาก็ตั้งฉายาเขาก็ประกาศผลการตั้งฉายากันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ
ใช่เขานัดกัน ONAIR เลยวันนี้ เก้าโมงเช้าค่ะเปิดเผยออกมาแล้ว
ส่วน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 ฉายารัฐบาลฉายารัฐบาลเก้าโมงเช้าวันนี้
อืม ONAIR มาเรียบร้อยนี่ เปิดเผย
เขาประกาศและเขาถือฤกษ์เก้าโมงเช้าประกาศพร้อมกันทุกสื่อ
โดยพร้อมเพรียงทุกสื่อห้ามลงก่อน
เจาะลึกทั่วไทยก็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 หยิบฉวยเอาฤกษ์เก้าโมงประกาศเช่นกัน
ได้แล้วนี่ เก้าโมงสี่นาที
อ้าวโอเค
<laughs> ฉายารัฐบาลใช้คำว่ายื้อยุด
ยืดยุดอ่ะโอเค
อืม ใช่ เป็นภาพของรัฐบาลที่ยื้อแย่งกันเอง ทั้งในส่วนของอำนาจตำแหน่งโดยไม่สนใจประชาชน และการเดินหน้าประเทศก็เลยถูกมองว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม มองการดำรงอยู่ของท่านนายกในฐานะผู้นำรัฐบาลเป็นประโยชน์มากกว่าจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อยื้อให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อไป ไม่ว่าจะมีการชุมนุมขับไล่อะไรก็ตามใครไม่อยู่แต่พลเอกประยุทธ์ยังอยู่ได้
เอาอย่างนี้ไหมเอาเฉพาะฉายาพอ
เอาฉายาแล้วกันไม่ต้องเอาละเอียดนะ
ฉายารัฐบาลครับ
ค่ะ
ยื้อยุด
ฉายารัฐบาลยื้อยุดค่ะ
ถัดไปคือฉายาใครครับ
ฉายาท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้คำว่าชำรุดยุดโทรมค่ะ
ฉายาของท่านรองนายกประวิตรครับ
รองช้ำค่ะ
คนถัดไปครับ
คุณอนุทินชาญวีรกุลวัคซีนค่ะ
วัคซีน
วัคซีน ใช่
ถัดไปครับ
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะ นายกบางโพ โพที่แปลว่าสำรวจนั่นแหละค่ะ อืม
บางโพ
โพ โพโพสำรวจ
อ๋อบางโพ
โพสำรวจ บางโพสำรวจ อืม
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
ที่โพสำรวจบางอันออกมาไง เชียร์
คือคือคือมันมีผลโพลบางโพลที่ออกมาแล้ว สังคมก็งงอ่ะ
อืมสังคมงง
ยกให้ ยกให้คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
เป็นนายกคนต่อไปอ่ะ
เป็นนายกคนต่อไปเลยงง
ใช่ใช่เขางงเขางงมันก็เป็นบางโพไง
โอเคอ่ะต่อ
ไม่ใช่ทุกสำรวจโพ
อ่ะต่อ
ต่อไปท่านสุณัฐพงษ์พันธ์มีชาว มหาเฉื่อยโฟดี
<laughs> ต่อไปครับ
อืม คุณสุชาติชมกลิ่น ฉายาเขาสุชาติชมเก่ง
ก็ชมแค่บางคนแหละไม่ได้ชมทุกคน
เออ เออ
คนต่อไป
คุณศักดิ์สยามชิดชอบติดโผด้วยนะ สายขมนมชมพู
สายผมนมชมพู
ขมขมขมสายขม
สายขม
นมชมพู
ขมขมขื่นนี่เหรอ
เออ
สายขม
นมชมพู
นมชมพูนมชมพู
ที่ที่มันเกลี้ยงต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เนี่ย
ตอนนั้นไงเกลี้ยงเกลี้ยงไปทำเนียบอ่ะ
ไอ้นมชมพูมันจะขมตรงไหน
หือเอาไหม
อ่ะต่อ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 
ไม่ต้องอธิบายนะ
พอพอพอ
รัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการนะ ดิวร่มระดับโลก
อ๋อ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 ลิซ่าลิซ่า
ส่งท้าย ลิซ่าแบล็คพิงค์
อ่ะโอเคต่อ
วาทะแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวทำเนียบ นักข่าวทำเนียบเขาโหวตให้ นะจ๊ะ จบข่าว
จบค่ะนะ
จบข่าวพอละไม่ต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นมาเรื่องต่อไปเลย
โอเค ตัดกลับมาที่ซุปเปอร์โพลดีกว่า
ซุปเปอร์โพล
ซุปเปอร์โพลของดรนพดลกนิกา
ค่ะ
เมื่อวานซุปเปอร์โพลของอาจารย์นพดล ประกาศ
ผลสำรวจเหมือนกัน
บุคคลแห่งปี ประกาศบุคคลแห่งปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในใจประชาชนเออ
ไปถามประชาชนจะยกให้ใครเป็นบุคคลแห่งปีในแต่ละด้าน
ใช่ แต่ละสาขาอาชีพอืม
หลายคนอ่านผลโพลของอาจารย์นพดลแล้วเกิดอาการขนหัวลุก ขนหัวเนี่ยตั้งเลยนะ
หรอขนาดนั้นเลยเหรอทำไมอ่ะตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นสิ
โอเคตื่นเต้นก็ตื่นเต้น
อ่ะโอเค ไปกันที่ลุงป้อมพลเอกประวิตรก่อน
ค่ะ
พลเอกประวิตรซุปเปอร์โพลยกให้เป็นบุคคลแห่งปีถึงสามรางวัลด้วยกัน
สามตำแหน่ง
คือบุคคลแห่งปีเขาแบ่งเป็นด้านๆจ้ะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะมีหลายรางวัลมากใช่ไหมครับ
ลุงป้อมติดสามด้านเลย
เฉพาะลุงป้อมคนเดียวนะ
สามด้าน
ซุปเปอร์โพล ยกให้ เป็นบุคคลแห่งปีคว้าสามรางวัลรวดเลย
รางวัลแรก
อ่ะรางวัลแรก
บุคคลแห่งปีที่ช่วยเหลือแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนและปัญหาสังคมหนี้นอกระบบที่ดินทำกินแหล่งน้ำและอื่นๆลดความเดือดร้อนปัญหาปากท้องของประชาชนอันดับหนึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและรองนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนร้อยละสี่สิบ
โอเค รางวัลที่สองบุคคลแห่งปีที่เป็นหลักดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมและความมั่นคงของประเทศอันดับหนึ่ง
ค่ะอันดับหนึ่งได้แก่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนร้อยละ สี่สิบจุดสาม
โอเค
และ
อย่างที่กราบเรียนซุปเปอร์โพล
รางวัลที่สาม
ยกให้ลุงป้อมกวาดสามรางวัลบุคคลแห่งปีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รางวัลที่สามเนี่ย ไม่ได้ที่หนึ่งนะแต่ได้ที่สอง
ใช่ค่ะ ที่สองที่สอง
เป็นรางวัลบุคคลแห่งปีที่เป็นผู้ใหญ่ผู้มีบารมีทางการเมืองอันดับสอง
อันดับที่สองได้แก่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและรองนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนร้อยละ สามสิบสองจุดหก อืม
คราวนี้คราวนี้ซุปเปอร์โพล ทำโพลบุคคลแห่งปีทางด้านเจ้าสัวนักธุรกิจที่ช่วยเหลือสังคม
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าบุคคลแห่งปีเจ้าสัวนักธุรกิจที่ช่วยเหลือสังคมอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งได้แก่คุณธนินท์เจียรวนนท์ได้คะแนนไปถึงร้อยละ ห้าสิบจุดหก ตามมาด้วยอันดับสองคุณบรรทุนร่ำซำร้อยละ ยี่สิบสี่จุดหก และคุณเจริญสิริวัฒนภักดีร้อยละ ยี่สิบสองจุดสอง สามเจ้าสัวสามอันดับ
เมื่อผลประกาศออกมาดังนี้ต้องคุยกับคนทำโพล
ค่ะ
ไปกันที่
ไปกันที่นะคะคุณอาจารย์นพดลกานิกานะคะผอ.ซุปเปอร์โพลค่ะ
สักครู่เดียวต่อสายไปที่อาจารย์นพดล
เดี๋ยวสักครู่ต่อสายไปที่อาจารย์นพดลเลยนะคะผู้อำนวยการนะคะซุปเปอร์โพลโพลที่ออกมาสำรวจใจพี่น้องประชาชนคนไทยบุคคลแห่งปี สองพันห้า พันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ปีนี้แหละ
อาจารย์นพดลนี่ใจถึงมากนะ
อ่าต้องไปถามคนทำโพลแล้วกัน
ประกาศผลโพล
ถูกฝาถูกตัวแน่นอนนะคะ โพลที่ออกมา
สักครู่หนึ่งกำลังต่อสาย
สวัสดีค่ะอาจารย์นพดลคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองท่านท่านทุกทุกท่านนะครับ
ครับครับอาจารย์
อืม
เอาบุคคลแห่งปีทางด้านเจ้าสัวนักธุรกิจที่ช่วยเหลือสังคมก่อนนะครับ
ครับ ครับครับ
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเป็นเจ้าสัวธนินท์เจ้าสัวซีพีได้เรตติ้งตั้ง
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เยอะนะคะแนน อืม
คุณปั้นบรรทูลได้แค่
ยี่สิบสี่จุดหก
ยี่สิบสี่ เจ้าสัวเบียร์ช้างได้แค่
ครับ
ยี่สิบสอง ทิ้งกันขาดเลย
ครับ ครับ
อยากจะทราบถึงเกณฑ์ในการทำโพลครั้งนี้สักนิดสิครับไปไปสำรวจมาอย่างไรฮะ
ครับ ครับ เอาหลักก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะหลักการอืม
การศึกษาครั้งนี้นะครับ ก็ใช้การศึกษาโดยประยุกต์ใช้ทั้งการวิจัยเชิงคุณภาพและก็ปริมาณ
ค่ะ
การวิจัยเชิงคุณภาพนั้นเราจะลงไปในรายละเอียดครับ มีการเปิดกว้างโดยอิสระให้ผู้ที่ถูกศึกษาหรือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยได้พูดมาในแต่ละเรื่องนะครับ ว่ามีใครบ้างท่านใดบ้างนะครับ
ครับ ครับ
และด้วยเหตุผลอะไรด้วยนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จึงนำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจศึกษาเชิงคุณภาพเนี่ย
ครับ ห้า
ได้รายละเอียดได้ตัวบุคคลนะครับ
ห้า
ที่สำคัญสำคัญ แล้วก็นำมาสู่การศึกษาเชิงปริมาณครับ
ครับ ครับอืม
โอ้
อันนี้โดยหลักก่อนนะครับ
ครับ
ดังนั้นเมื่อเรานำไปทำการสำรวจกับคนหมู่มากนะครับที่สุ่มตัวอย่างออกมาทั้งหมดพันกว่าตัวอย่างจากประชากรประมาณห้าสิบกว่าล้านคนทั่วประเทศ
อืม
ครับ
เดี๋ยวประเด็นนี้นิดนึงนะครับ หลายคนบอกโอ้ยแค่พันกว่าตัวอย่างมันเป็นไปได้ไงไปดูในเว็บไซต์ได้เลยครับว่าเราพิสูจน์มาแล้วว่า
ครับ ครับ
พันกว่าตัวอย่างเนี่ยให้ความถูกต้องแม่นยำคลาดเคลื่อนน้อยกว่าร้อยละหนึ่งนะครับพิสูจน์แล้วกับความ
ครับ โอเค
ค่ะคลาด
เป็นจริงที่
โอเค
เคลื่อนร้อยละหนึ่งค่ะ
เกิดขึ้น อันนี้พอคลาดเคลื่อนน้อยกว่าร้อยละหนึ่งนะครับ แล้วก็ถูกเชิญไปบรรยายอาจารย์คณาจารย์ทั่วทั่วโลกนะครับแปดสิบกว่าประเทศทั่วโลกที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวัน
ค่ะ
ว่าทำอย่างไรสำนักโพลของไทยถึงทำได้ถูกต้องแม่นยำขนาดนั้น แล้วก็คลาดเคลื่อนน้อยกว่าร้อยละหนึ่งคราวนี้กลับมาที่ประเด็นที่เราค้นพบ ข้อมูลที่เราค้นพบนี้นะครับ ค้นพบอย่างไรก็ต้องนำเสนอแบบนั้นนะครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นการสุ่มตัวอย่างเนี่ยโดยหลักเนี่ยก็คือว่าเราประยุกต์ใช้ทั้งการสัมภาษณ์ทางไปพบปะกับผู้ตอบแบบสอบถาม
ครับ
สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ใช้หลากหลายวิธีครับ เพื่อครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับนี่คือที่มา
ใช่ครับเป็นหลัก
ของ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 
ของผล
การ
ของของรางวัลบุคคลแห่งปีของเจ้าสัวธนินท์เนี่ยนะฮะ
ที่ได้ อืม
อืมแต่แต่
อาจารย์ครับประเด็นประเด็นเป็นอย่างนี้นะครับ
ฮะ
อาจารย์ครับ
ฮะ อ่าฮะ
คือ ทำไมเราถึงทำโครงการเหล่านี้ขึ้นมา
ฮะ
เราจะเห็นได้ว่าเนื่องจากอาจารย์ครับผมไม่ใช่เป็นเฉพาะกิจนะครับ
ครับครับ
ทำมาร่วมสามสิบกว่าปีแล้วนะครับที่เกาะติดความรู้สึกนึกคิดของประชาชนและคอยดูสังคมมาโดยตลอด
ครับครับ ครับ
สังคมไทยเนี่ยและสังคมอื่นๆด้วยนะครับ
อืม ครับ
มักจะถูกหล่อหลอมให้มองในทางลบ
ครับ
แทนที่คนดีเนี่ยจะมีที่ยืนกลับกลายเป็นว่าคนดีทำอะไรขึ้นมาดีเนี่ยก็ถูกใส่ร้ายป้ายสี
ฮะ ฮะ อ่าฮะ
ถูกเอ่อโดยเลยมากมายก่ายกองจนคนดีแทบจะไม่มีที่ยืน
โอเค
เพราะฉะนั้นการที่ผมทำอันนี้ไปอ่านดูรายละเอียดทุกๆตัวอักษรทุกบรรทัดนะครับ
โอเค ครับครับ
ค่ะค่ะ
ท่านจะพบว่าเราบอกแล้วว่าเอ่อผู้คนดีเนี่ยมีอยู่มากมาย
ครับ อืม
หลายคนเขาทำโดยไม่ได้เอ่อเปิดเผยปิดทองหลังพระ
อืม อืม อืม
เราต้องช่วยกันครับเพื่อ
โอเค โอเค
ทำให้สังคมเคลื่อนไปได้ดีครับครับอาจารย์ครับเชิญครับ
โอเค โอเค
ค่ะอืม
ครับครับ เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่า เบื้องหลังการตัดสินใจทำโพลเจ้าสัวแห่งปีนั้นนะนะครับมาจากคนดีๆมักจะถูกป้ายสีใช่ไหมฮะ
ครับ คือคืออย่างนี้ครับอาจารย์ครับ เอ่อเรื่องนี้ต้องบอกว่าบุคคลของสังคมแห่งปีนะครับไม่ใช่เจ้าสัวแห่งปีนะครับ
ค่ะ
คือเรื่องเรื่องที่เราทำเป็นเรื่องบุคคลของสังคมแห่งปีมีหลายกลุ่มด้วยกันครับมีทั้งคนดีของสังคมที่อย่างเช่นคุณตูนบอดี้สแลม
ครับ ครับ
คุณปวีณาหงสกุลบุ๋มปนัดดา
ครับ ครับ
ในส่วนของ
ครับ
ฝ่ายการเมืองที่เขาช่วยแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ
ครับ
คนที่ไม่มีที่ทำกินได้มีที่ทำกิน
โอเค ครับ ครับ
ก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอย่างเงี้ยนะครับ
ครับครับครับ ครับครับ
ค่ะ
สุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์ก็เราจะเห็นได้ว่ามีหลากหลายกลุ่มคุณหมอยงหมอเหรียญทองแน่นหนาคุณหมอนิธิท่าน
โอเค ครับ ครับ
ค่ะ
เหล่านี้เป็นกลุ่มบุคคลที่ออกมาเพื่อถูกถล่มเกือบทั้งนั้น
โอเค โอเค
แล้วเขาทำเพื่อสิ่งดีสิ่งงามของสังคมเราก็ต้องช่วย
อืม
โอเค
กันหนุนนะครับครับอาจารย์
โอเค
อ๋อ
โอเคดังนั้นต้องให้กำลังใจเจ้าสัว
เจอกระแส อืม
ซีพีเขาสักนิดหนึ่งเขาก็ทำอะไรไว้เยอะว่างั้นเถอะ แต่แต่อาจารย์แต่อาจารย์
ก็ท่านเห็นเห็นเห็นชัดเจนนะครับว่าท่านออกมาในช่วงของวิกฤตโควิดเนี่ยโรงพยาบาลสนามเรื่องของการสนับสนุนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเรื่องของวัคซีนต่างๆเราเราเราจะเห็นได้ว่าหลายคนก็พอพอพอโดนกระแสหรือหล่อหลอมให้มองในทางลบก็ชี้ไปทางลบกันเสียทั้งหมดเพราะนั้นสังคมจะเคลื่อนอย่างไรถ้าคนดีไม่มีที่ยืนครับ
ครับ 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 โอเค โอเค โอเค
ค่ะ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าภาพของเจ้าสัวธนินท์เจ้าสัวซีพีที่ดูไม่ดีเป็นเพราะถูกป้ายสีใช่ไหมครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้ครับคือเราเราคงบอกไม่ได้หรอกครับว่าดีไม่ดีอย่างไรนะครับคือหลายครั้งเรามักจะบอกว่าเนี่ย ดูไม่ดีเพราะถูกป้ายสีอะไรต่างๆคือสิ่งที่เราพูดเราต้องพูดบนพื้นฐานของข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
ครับครับ
ต้องอ่านแล้วข้อมูลที่สิ่งที่ผมจะพูดได้ต้องอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่ค้นพบไม่ใช่ไปบอกว่า
ครับ ครับ
การคือสิ่งที่ผมบอกออกมาว่า
ครับ
สังคมอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่นอกเหนือจากไอ้ตัวตัวที่เราค้นพบ
ครับ ครับ ครับ
ว่าเราจะพบเห็นได้ว่าสังคมเนี่ยมักจะถูกหล่อหลอมไปโดยเพราะความเห็นต่างหรือโดยเพราะผลประโยชน์ขัดกันทางธุรกิจหรือได้รับผลกระทบของการตัดสินใจทางธุรกิจต่างๆก็ตามเถอะ
ครับ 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 ครับ
มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมองส่วนที่ดีบ้างและก็รักษาส่วนที่ดีและส่งเสริมส่วนที่ดีนั้นครับครับ
โอเค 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 โอเคก็ต้องให้กำลังใจเจ้าสัวว่างั้นเถอะ แต่ครั้งนี้คืออาจารย์เคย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 ได้ยินไหมครับ
ครับ
มีคนเขาวิจารณ์ว่าผลโพลของผลโพลของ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 อาจารย์นะบางที
ครับ ครับอาจารย์ ครับ
สังคมเขาก็ง
ครับ
งงสังคมเขาก็แปลกใจ
เออ
ครับ
สังคมเขาแปลกใจนิดนึงอย่างเช่นบุคคลแห่งปีเจ้าสัวนักธุรกิจที่ช่วยเหลือสังคมอันดับหนึ่ง
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็คือเจ้าสัวธนินท์ สังคมจำนวนไม่น้อยที่เขาดู งงๆแล้วก็แปลกใจนิดหนึ่ง อาจารย์เคย
ครับก็ต้อง
อาจารย์ได้ยินเสียงเสียงเสียงสะท้อนแบบนี้ไหมฮะ
เอ่อคือคือ คือความงงเนี่ยมองเอ่อผมผมอาจจะผิดก็ได้นะผมมองอย่างนี้นะครับว่าที่งงงวยกันก็เพราะว่าหนึ่งไม่ได้ดูรายละเอียดของการศึกษา
ห้า ห้า ห้า
แล้วก็แล้วก็ไปดูตามพาดหัวแล้วก็พูดต่อๆกันเขาว่ามาเขาว่ามาเขาว่ามาอย่าง
ห้า ห้า ห้า
อ๋อ
ห้า
เงี้ยครับ
เหรอคะ
ห้าห้า
ผมอยากจะให้แต่ละท่านนะครับเวลาศึกษาหรือตัดสินใจอะไรก็ตาม
ห้า ห้า ห้า
ไปดูรายละเอียดก่อนแล้วก็ศึกษาให้ลึกซึ้งในแต่ละด้านเว็บไซต์ของซูเปอร์โพลก็มีก็เข้าไปดูได้นะครับ
โอเค ครับ โอเค ได้ครับได้ครับแต่คราวนี้มาอีกเรื่องหนึ่งคราวนี้เป็นเรื่องของลุงป้อม
ค่ะ เอ่อบุคคลที่ช่วยเหลือ
บุคคลแห่งปีบุคคล
ครับ
อืม
แห่งปีมันก็มีหลายรางวัลปรากฏว่าปีนี้ซุปเปอร์โพล
ครับ
ให้ลุงป้อมกวาดไปสามรางวัลด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
เวลาทำสำรวจแล้วก็เจาะไปที่ประเด็นของลุงป้อมเราเราตั้งคำถามอย่างไรครับอาจารย์
ครับ ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับเรา อย่างที่เรียนให้ทราบว่าถ้าเราเอาความดีของทุกคนทั้งประเทศมาเนี่ยมันเยอะมากผมผมผมมีความเอ่อผมผมค้นพบความจริงอย่างนั้นไม่ใช่ความเชื่อนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
คนดีในประเทศเรามีเยอะแยะมากมายก่ายกองไปหมดแต่สิ่งสำคัญก็คือตอนนี้ใครกำลังทำหน้าที่บริหารชาติบ้านเมือง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วแล้วบุคคลเหล่านั้นเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ กำลังบริหารบ้านเมืองรับใช้ประชาชนอยู่แล้วเราก็เล็งเห็นว่าสิ่งที่
ครับ
พลเอกประวิตรทำก็ดี ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ทำก็ดีท่านอื่นๆทุกๆท่านทำก็ดีเนี่ยมันมีหมวดต่างๆเกิดขึ้นเช่นเรื่องของหนี้นอกระบบเรื่องของที่ดินทำกินเอ่อเรื่องของแหล่งน้ำเรื่องเรื่องเหล่านี้กระทบต่อปัญหาปากท้องของประชาชนทั้งสิ้น
โอเค ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วแล้วเราก็จึงจึงคิดว่าหมวดเนี้ยน่าจะนำมาเพื่อจะได้ขยายส่งเสริมคนที่ก็ทำดีที่อยู่ในภาระหน้าที่
โอเค ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
รับใช้ประชาชนนะครับ
ครับ ครับครับคืองี้คืองี้อาจารย์มันอยู่ที่มันอยู่ที่วิธีการตั้งคำถามเวลาไปถามชาวบ้านนะครับจึงอยากรู้ว่ากรณีของลุงป้อมกวาดไปสาม
รับทราบ อืม
ครับ
รางวัลเวลาที่เราไปถามชาวบ้านเราตั้งคำถามอย่างไรครับ
เดี๋ยวประเด็นเป็นอย่างนี้ครับที่บอกว่าสามรางวัลจริงๆแล้วมีสองนะครับมีสามหมวดหมวดที่หนึ่งก็คือว่าหมวดของเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ
ครับ
การช่วยประชาชนมีที่ดินทำกิน
ค่ะ
แหล่งน้ำก็
ครับ ครับ
อาชีพมีอาจมีหน้าที่การงาน
ครับครับ
อันนี้เรื่องปากท้องอันนี้หมวดที่หนึ่งหมวด
ครับหมวดที่หนึ่ง
ค่ะ
ที่สองคือในเรื่องของการเป็นผู้ที่เราใช้ว่าพี่ใหญ่ มีบารมีทางการเมืองอันนี้เป็นของ
ครับ
นายชวนหลีกภัย
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งค่ะ
มาเป็นอันดับที่หนึ่งเกือบร้อยละห้าสิบนะครับก็ทิ้งห่างเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อันดับที่สามเรื่องของความมั่นคงครับเรื่องของความมั่นคงเราเห็นอย่างชัดเจนว่าพอพูดถึงความมั่นคงเนี่ย ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่าน ทำงานโดยที่ผ่านมานะครับท่านดูแลเรื่องความมั่นคงมาโดยตลอด
ครับ
ค่ะ
แม้ว่าในช่วงเวลานี้แต่ว่าอย่าลืมว่าท่านมี
ครับ
connection กับทุกเหล่าทัพทุกรุ่น ที่เราทำการศึกษาก่อนหน้านี้เป็นการศึกษาเชิงเชิงลึกครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เชิงคุณภาพอย่างที่นำเรียนให้ท่านทราบเพราะฉะนั้นหมวดสามหมวดนี้เราเห็นชัดเจนว่าณเวลานี้เนี่ยผู้ที่ทำหน้าที่รักษาชาติบ้านเมืองให้มั่นคงเนี่ยความมั่นคงต้องมาก่อนนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ประเทศที่พัฒนาแล้วเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ประเทศที่กำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนาเนี่ยเขาจะเอาเรื่องปากท้องเป็นใหญ่ แต่ประเทศที่พัฒนาแล้วต้องเอาความมั่นคงเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นความ
อืม
อืม
มั่นคงต้องมาก่อนถ้าบ้านเราเสาหลักล้ม
อืม
เสาหลักโค่น
อืม
และปากท้องจะอยู่ได้อย่างไร
ค่ะ
อืม
เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่ค้นพบก็คือว่า ผู้ที่ทำหน้าที่มีใครบ้างก็
อืม อืม
อืม
คือผู้ที่มีบทบาทสำคัญมีใครบ้าง
อืม อืมอืม
ก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ตามมาที่ผบ.
จึงเป็นที่มาของชื่อนี้
ครับ
สูงสุดท่านพลเอกเฉลิมพล
ค่ะ
ครับ
ศรีสวัสดิ์ท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขอันนี้สามท่านเหล่านี้เนี่ยก็เป็นไปตามมีเหตุมีผลในตัวมันเองอยู่แล้วครับ
ครับ
โอเค
ในผลสำรวจ
เดี๋ยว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 อาจารย์อาจารย์ขอขัดคอนิดหนึ่งอาจารย์ขอขัดคอนิดหนึ่ง
<laughs> มีเหตุมีผลในตัวเอง
ได้ครับ
ชาวบ้านเขารู้จักบิ๊กแก้วเหรอ
ได้ครับ อ๋อเป็นอย่างนี้ครับประเด็นก็คือว่าอย่างที่นำเรียนให้ทราบนะครับว่าเหตุผลที่เราทำแต่ละเรื่องเนี่ยเรามีการสัมภาษณ์เจาะลึกมาก่อนหน้านี้
อ๋อมีข้อมูล
เรามีการค้นคว้าคำว่าสัมภาษณ์เจาะลึกคำว่าคนเอ่อวิจัยเชิงคุณภาพมันคุมหมดนะครับคุมในเรื่องของการสัมภาษณ์เจาะลึกจากชาวบ้านกับผู้เกี่ยวข้องผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
การทบทวนสิ่งที่มีอยู่ในเอกสารนะครับเป็นคุณภาพ
ครับ ครับ
แล้วเราก็นำมาถามประชาชนครับ
ครับ ครับ
เมื่อนำมาถามประชาชนเราจะเห็นได้ว่า ท่านบอกว่าชาวบ้านจะรู้จักหรือไม่รู้จักแต่ประเด็นสำคัญก็เป็นอย่างนี้ครับ หากว่าเราไปดูนะครับบทบาทหน้าที่ของทหารโดยภายใต้การดูแลของท่านเนี่ย
ครับ
สองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าท่านเน้นไปที่อะไรครับ
ครับ
เน้นไปที่การเข้าช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน
โอเค
อืม ผลงานผลงาน
ที่ในทุกๆเรื่อง
โอเค
อืม เอาผลงานมาจับอืม
ด้านสาธารณะ
โอเค
สาธารณูปโภคเรื่องปากท้องทหารไป
ค่ะ
โอเค
เน้นทางด้านนั้นนะครับ
ค่ะ
โอเค
ไปดูได้เลยครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยครับ
โอเค โอเคโอเค
อ๋อก็เลยเป็นที่มาของชื่อที่ได้
โครงการต่างๆที่ทหารลงไป
โอเค
อืม
เวลาเจอภัยพิบัติต่างๆเหล่านั้นนะครับครับ
โอเค โอเค
อ๋อ
โอเค
ท่านครับ
ระดับชาวบ้านเขารู้จักพลเอกเฉลิมพลนะฮะโอเคโอเค
เออ ผลงานผลงาน ดูจากผลงานใช่ไหมคะ
อ่าอันนี้ตรวจสอบได้ครับ
ค่ะ
ข้อมูล
โอเค
ดูจากผลงานอืม
ที่ได้เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ครับอาจารย์
ได้ครับ
ค่ะรับ
เป็น
ได้ครับ
ทราบค่ะ
ข้อมูลวิทยาศาสตร์ครับ
อาจารย์ ได้ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ อาจารย์นพดลกานิกาค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบพระคุณ
ด้วยความยินดีด้วยความยินดีเสมอครับสวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะผอ.สำนักนะคะ สำนักวิจัยซูเปอร์โพลนะคะ โอ้โห คอมเมนต์กระจายเลยใครจิตไม่แข็งกรุณาอย่าอ่านนะ
โอ้นี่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 นะนะนี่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  คนไทยนี่คุณภาพคับแก้วนะ
เออ
คนไทยในภาพกว้างทั้งประเทศคุณภาพคับแก้วนะ
รู้ลึก
ขนาด
รู้ถึง
ขนาดผู้จัดการ ผู้จัดการกองบัญชาการกองทัพไทยชื่ออะไร
ยังรู้จัก
ยังรู้จักเลย
อืม
ยกนิ้วให้จริงคนไทยที่เก่งคนไทยที่คุณภาพคับแก้ว
เออ ค่ะ
บางครั้งผมควรทำข่าวผมจะนึกอยู่ตั้งนานว่า
ยังนึกชื่อจริงไม่ออก แต่นึกชื่อบิ๊กได้ <laughs> ชื่อย่อได้ <laughs> ชื่อเต็มนึกไม่ถูก อ่ะ โอ้โห เม้นกระจายมากไปอ่านกันเองเหอะนะคะ
พอละพอละพอละพอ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 
เดี๋ยวใจเย็นๆนะถามว่าทำไมเราต้องสัมภาษณ์อาจารย์ ก็อาจารย์เป็นคนทำโพลเราอยากรู้ไงไส้ในที่มาเป็นอย่างไรเราจะได้กระจ่างชัด
อยากจะรู้ว่าอาจารย์เนี่ยเขาวาง
แนวทางการทำโพล
เขาใช้วิธีการในการทำโพลอย่างไร
ก็ได้ฟังหลักการไปแล้ว ถ้าวิจัยคุณภาพวิจัยปริมาณนะคะ
ก็ฟัง ก็ฟังอาจารย์แกนิดนึงส่วน
ใช่
เราจะมีมุมมองต่อวิธีการทำวิจัยของอาจารย์อย่างไรก็เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นก็ฟังเขาก่อน
เออ เราต้องฟังเขาก่อนก่อนวิจารณ์เขานะ
นะ